สวัสดีครับ นี่คือ TV สามร้อยหกสิบ องศากับผมธนินวัฒน์พัฒนวีรคุณนะครับ วันนี้เรามาติดตามภาพการเชื่อมโยงว่านาปรังที่ยังเพิ่มกันไม่หยุดนั้น จะทำให้คนอื่นเดือดร้อนอย่างไรครับ สำหรับการทำนาปรังที่เริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับถือเป็นการทำนาปรังครั้งที่สองแล้ว ปีนี้สถานการณ์น้ำในหน้าแล้งไม่เอื้ออย่างชัดเจน จึงเป็นที่มาที่หลายฝ่ายรณรงค์ให้ชาวนาลุ่มเจ้าพระยาเลิกทำนาปรังครั้งที่สองก่อนน้ำจะไม่พอเพราะว่าเรายังเหลือเวลาอีกถึง ห้าสิบเจ็ด วันถึงจะหมดหน้าแล้งนะครับกรมชลประทานรายงานล่าสุดว่าการทำนาปรังลุ่มเจ้าพระยาตอนนี้ครับทะลุเกินแผนการจัดสรรน้ำไปแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่กรมส่งเสริมการเกษตรรายงานว่าตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นต้นมานั้นมีนาปรังครั้งที่สองเพิ่มขึ้นอีก สามแสนเก้าหมื่น ไร่ ขณะที่เมื่อตรวจสอบการใช้น้ำล่าสุดก็พบว่าคนลุ่มเจ้าพระยาดึงน้ำใช้การได้จากสี่เขื่อนใหญ่ไปใช้แล้วถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือเท่ากับว่าอีก ห้าสิบเจ็ด วันเราเหลือน้ำที่ใช้การได้อีกแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับจึงเป็นสัดส่วนที่สุ่มเสี่ยงที่นาปรังที่เพิ่มไม่หยุดนั้นอาจจะไปสร้างปัญหาการแย่งน้ำในลุ่มเจ้าพระยาได้ครับนายทองเปลวกลองจันทร์ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและอุทกศาสตร์บอกว่าน้ำที่เหลือแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้ไม่ได้มีไว้เพื่อการเกษตรแล้วนะครับเพราะว่าเป็นน้ำในส่วนของการอุปโภคบริโภครักษาระบบนิเวศและผลักดันน้ำเค็มครับโดยเฉพาะ สิบสามถึงสิบห้า มีนาคมนี้น้ำทะเลจะหนุนสูงอีกครั้งและจะต้องเพิ่มการระบายน้ำจืดจากเขื่อนเจ้าพระยาลงไปไล่น้ำเค็มอีกดังนั้นเมื่อไม่มีน้ำให้กับการเกษตรแล้วชาวนาปรังครั้งที่สองไปดึงน้ำในแม่น้ำมาใช้เลี้ยงต้นข้าวโดยตรงก็จะทำให้น้ำในลำน้ำไม่พอผลักดันน้ำเค็มก็จะเดือดร้อนน้ำอุปโภคบริโภคของคนส่วนใหญ่ได้นี่จึงเป็นภาพที่เชื่อมโยงให้เห็นว่านาปรังครั้งที่สองรุ่มเจ้าพระยานั้นจะทำให้คนส่วนใหญ่เดือดร้อนอย่างไรจึงแค่หยุดทำนาปรังครั้งที่สองสักกลุ่มเดียวครับเราจะผ่านหน้าแล้งนี้ได้อย่างมีความสุขกันทั้งลุ่มน้ำเลยนะครับ ส่วนตอนนี้มาดูกันต่อเลยนะครับว่าลักษณะอากาศจากนี้จะเป็นอย่างไรครับ พรุ่งนี้ทั่วไทยยังมีอากาศร้อนจากหย่อมความร้อนที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนร้อนสุด สามสิบแปด องศานะครับส่วนภาคเหนือตอนบนเช้าเช้าอากาศเย็นครับแต่กลางวันร้อนจัดระวังจะไม่สบายกันได้จับตานะครับพรุ่งนี้ลมตะวันออกจะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนั้นจะมีฝนฟ้าคะนองได้เล็กน้อยระวังนะครับคลื่นลมอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปจะแรงขึ้นคลื่นสูง สอง เมตรเล่นน้ำชายฝั่งทะเลด้วยความระมัดระวังโดยเฉพาะตอนน้ำขึ้นครับ ปิดท้ายนะครับขอเชิญคุณผู้ชมส่งผลงานทางสิ่งแวดล้อมเข้าร่วมแสดงกับครอบครัวข่าว สาม ในงานมหกรรมพิทักษ์โลก สามร้อยหกสิบ องศา สองพันสิบสี่ Save the World Expo ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ที่ศูนย์เศรษฐกิจครับดูรายละเอียดที่ ทีวี สามหกศูนย์ ซี เอส สาม ดอท คอม มารวมพลังกันขับเคลื่อนสิ่งแวดล้อมเป็นวาระแห่งชาติกันนะครับ เรามาตามกันต่อในช่วงข่าววันใหม่เลยนะครับเพราะนี่คือ TV สามร้อยสิบสาม สวัสดีครับ